สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในช่อง Sawitta Chanle วันนี้เราก็จะมีข่าวดีมาบอกนะคะ เกี่ยวกับโครงการเราชนะนะคะ สี่ กลุ่มที่เราได้รับเงิน สามพันห้าร้อย บาท เป็นเวลา สอง เดือน ก็คือ เจ็ดพัน บาทนะคะ รัฐบาลก็จะจ่ายเงินเราเดือนกุมภากับเดือนมีนานะคะ เดือนละ สามพันห้าร้อย แล้วก็รวมกันเป็น เจ็ดพัน บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราอยู่ในกลุ่มไหน แล้วเราสามารถที่จะได้รับเงินหรือเปล่า เราก็มาติดตามได้เลยค่ะ ก็กลุ่มที่หนึ่งก็จะเป็นกลุ่มพวกที่มีบัตรคนจนนะคะ บัตรคนจนจะมีอยู่ประมาณ สิบสี่ ล้านคนทั่วประเทศนะคะ แล้วก็กลุ่มที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง คนละครึ่งนี่ก็คือจะมีเอ่อคนที่เคยลงทะเบียนไว้แล้วประมาณ สิบสาม ล้านคนนะคะ กลุ่มนี้ก็คือไม่ต้องลงทะเบียนซ้ำนะคะ คือไม่จำเป็นต้องไปลงทะเบียนเราชนะอีก เพราะว่ายังไงข้อมูลของเราก็อยู่ที่รัฐบาลอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครที่มีบัตรคนจนก็เตรียมรับเงินได้เลยนะคะ เดือนหน้านะคะ จะได้รับเงินเดือนหน้าคือ สามพันห้าร้อย บาท กลุ่มแรกนะคะ ก็คือบัตรคนจนนี่จะได้ก่อนเป็นกลุ่มแรก แล้วก็รัฐบาลเขาก็จะเช็คดูว่าคนที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเนี่ย สามารถที่จะได้รับเงินเราชนะได้หรือเปล่า ก็จะอยู่ที่ในดุลพินิจของ เอ่อ รัฐบาลนะคะ เขาก็จะเช็คว่าคนที่เข้าร่วมโครงการ เอ่อ คนละครึ่งเนี่ย เอ่อ มี มีรายรับรายจ่ายมีรายได้เยอะไหม เขาจะไปเช็คที่ เอ่อ บัญชีธนาคารหรือว่าที่เราไปเสียภาษีรายได้ต่อปีอะค่ะ เราก็จะเข้าไปอยู่ในกลุ่มนั้น แล้วก็มากลุ่มที่สองเลยนะคะ คือกลุ่มที่เป็นอาชีพอิสระ กลุ่มที่เป็นอาชีพอิสระก็คือกลุ่มที่เคย เคยลงทะเบียน เอ่อ เราไม่ทิ้งกันแล้วเนี่ย ก็ถ้าเราเคยลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกัน เราก็ไม่จำเป็นต้องไปลงทะเบียนเราชนะอีกนะคะ ก็คืออาชีพอิสระมันก็จะมีพวก เอ่อ อาชีพขับแท็กซี่ วินมอไซค์ พวกหมอนวด แล้วก็พ่อค้าแม่ค้าที่ไม่เคยลงทะเบียนในโครงการเราไม่ทิ้งกันนะคะ ย้ำว่าไม่เคยลงทะเบียนนะ รวมทั้งเกษตรกรด้วยนะคะ อาชีพอิสระ ก็คือเขาจะคัดคนที่ไม่เคยลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกัน ส่วนใครที่เคยลงแล้วก็คือไม่ต้องไปลงซ้ำนะคะ เพราะข้อมูลอยู่ใน เอ่อ ในคอมทุกสิ่งทุกอย่างข้อมูลเราอยู่ที่รัฐบาลหมดแล้วค่ะ แล้วมากลุ่มที่สามก็คือ กลุ่มที่มีประกันสังคมมาตรา สามเก้าสี่ศูนย์ กลุ่มนี้ก็ยังได้รับ คงได้รับโครงการเราชนะอยู่นะคะ ก็คือจะได้เงินเยียวยา สามพันห้าร้อย บาท ยกเว้นคนที่มีประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม นะคะ คือไม่ได้รับ แต่คนที่มีประกันสังคมมาตรา สามสิบเก้า หรือ สี่สิบ เนี่ย ได้รับค่ะ ได้รับเงิน สามพันห้าร้อย นะคะ แต่มีข้อแม้ตรงที่ว่าถ้าเราเคยลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันแล้วเนี่ย คือเราไม่ต้องไปลงซ้ำ อย่างที่บอกไปเมื่อตอนข้อสองเนี่ยค่ะ แล้วมาข้อสี่นะคะ ข้อสี่ก็คือเกษตรกร เกษตรกรก็คือต้องลงทะเบียนใหม่ เพราะว่า เอ่อ อาชีพอิสระของเราเนี่ย ที่ ที่เราเคยลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันของ เอ่อ โครงการเราไม่ทิ้งกันเนี่ย เราเคยลงทะเบียนไปแล้วเนี่ย แต่ว่าเราลงอาชีพเกษตรกรเนี่ย คือเราต้องไปลงทะเบียนใหม่ของโครงการเราชนะนะคะ เราต้องลงทะเบียนใหม่ แล้วก็ ถ้าเรา ถ้าเรา ไม่เคยลงทะเบียนอะไรเลยสักอย่าง แต่เรา ทำอาชีพเกษตรกรเนี่ย เราก็มาลงทะเบียนโครงการเราชนะ ก็อาจจะมีสิทธิ์ได้เงิน สามพันห้าร้อย บาทนะคะ ตอนนี้ก็คือมันจะมีแบบแยกย่อยออกมาหลายข้อมูลมาก ก็เราก็เกาะติดสถานการณ์ได้ข้อมูลมาประมาณนี้แล้วก็มาบอกต่อเพื่อนๆนะคะ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆไปเช็คตัวเองนะคะ ว่าเราสามารถใช้สิทธิ์อะไร แล้วเราเคยลงทะเบียนของอะไรไปบ้างแล้ว แล้วเราสามารถที่จะได้รับเงิน สามพันห้าร้อย บาทได้อีกไหม อันนี้เราก็ มาเช็คตัวเองแล้วก็ดูข้อมูลตามที่บอกมานะคะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Sawitta Chanle ไว้ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตใหม่นะคะ